แขนด้านซ้ายนะครับเรามาแขนด้านขวาจะมานวดแขนด้านขวาเราต้องเดินอ้อมนะครับไม่ข้ามลูกค้านะครับเดินอ้อมให้อ้อมทางเท้านะครับไม่อ้อมทางศีรษะลูกค้านะครับ เหมือนเดิมครับเราต้องปิดประตูลมแขนก่อนนะครับ ใช้อุ้งมือกดที่หัวไหล่นะครับ อีกมือหนึ่งกดที่ข้อมือนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวที่แขนด้านขวานะครับ ปิดประตูลมไม่เกิน15วินาทีนะครับ เส้นที่1นะครับ ใช้โป้ชิดนะครับไล่ลงมานะครับ เส้นที่2แล้วมาลบรอยนิ้วมือนะครับ จับแขนลูกค้าขึ้นนะครับตั้งฉากนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับโกยหัวไหล่ขึ้นนะครับ คลึงแล้วก็โกยขึ้นนะครับ3รอบนะครับซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยดังกึดกึดคือพังผืดนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับกดไล่เส้น ของแขนด้านนอกนะครับมีแค่เส้นเดียวนะครับ3 รอบนะครับ จับ มือลูกค้านะครับ เหมือนเดิมนะครับนิ้วก้อยสอด ไล่ครับ ไล่หลังทั่วหลังฝ่ามือนะครับหลังมือนะครับนะ เราค่อยๆหงายขึ้นนะครับ เหมือนเดิมครับรีดฝ่ามือครับ เมื่อกี้หลังมือที่นี่ฝ่ามือนะครับ ไล่ไปครับ นิ้วโป้นะครับดูนะครับผมไล่เลือดไปเห็นไหมครับปลายนิ้วเลือดไปเลี้ยงเขาจะสีแดงนะครับ นิ้วโป้แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ นิ้วชี้นะครับ ท่านี้ก็แก้พวกนิ้วล็อกนิ้วชานะครับนะ แล้วก็มากดที่ อุ้งมือนะครับใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างกดแช่ไว้นะครับประมาณ5 วินาทีนะครับ โอเค แล้วก็สะกิดลูกค้านะครับ ยกศอกขึ้นนะครับ มือหนึ่งผลักศอกให้ตั้งฉากนะครับเห็นไหมครับจะตั้งฉาก ใช้4 นิ้วครับ ค่อยๆนวดไล่เส้นนะครับโกยเส้นก็ได้นะครับ ลงอย่างเดียวนะครับ3 รอบนะครับ อันนี้ก็ลงอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาเช็คข้อมือนะครับใช้นิ้วของลูกค้าและนิ้วของคุณหมอนะครับสอด นะครับค่อยๆเช็คนะครับหมุนข้อมือช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเกร็งเราสามารถบอกคุณลูกค้า relax please ไม่เกร็งนะครับ ซ้าย3รอบแล้วก็ขวา3รอบหมุนเข้าออกอย่างละ3รอบนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ โอเค ทีนี้ลูดนิ้วนะครับ เห็นไหมครับ เราลูดเพื่อ ดูสังเกตที่ปลายนิ้วนะครับเลือดจะไปเลี้ยงที่ปลายนิ้วนะครับสีแดงเลยนะครับ โอเค มานิ้วโป้ครับ เห็นไหมครับนิ้วโป้สีแดงนะครับ จบการนวดแขนทั้งสองข้างนะครับต่อไปคุณหมอต้องไปล้างมือนะครับประมาณนาทีหรือ2นาทีจะมานวดศีรษะต่อนะครับ